สวัสดีครับเด็กๆเรามาดูโจทย์ง่ายกันต่อนะครับเขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราทำงานวันละแปดชั่วโมง แน่นอนครับทุกอย่างมันเป็นเบสิกมาตรฐานของคนทั่วไปเด็กๆลองคิดสิว่าคุณพ่อคุณแม่เวลาทำงานก็ออฟฟิศอาวปกติก็คือแปดชั่วโมงนะครับเนี่ยคนเราจะทำงานวันละแปดชั่วโมงนะครับโจทย์เขาพูดต่อบอกว่าไงถ้าพี่ป๊อปใช้เวลาสอนหนังสือ ถ้าพี่ป๊อปเนี่ยนะใช้เวลาสอนหนังสือมากกว่าคนปกติทำงานหนึ่งในสี่ของเวลาทำงานปกติ โห โห อ่ะมาดูดีๆดูคำดีๆนะดูนะ พี่ป๊อปเนี่ยนะพี่ป๊อปเนี่ยนะใช้เวลาสอนหนังสือมากกว่าคนปกติ หนึ่งในสี่ของเวลาทำงานปกติเด็กๆครับเวลาตอนสมัยพี่ป๊อปเป็นเด็กเวลาเจอโจทย์ปัญหาที่มันมีคำอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเราต้องตั้งสติดีๆดูนะครับเด็กๆดูพี่ป๊อปขีดเส้นใต้ตรงนี้ก่อน นี่ครับ หนึ่งในสี่ของเวลาทำงานปกติ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเวลาทำงานปกติเนี่ยคือแปดชั่วโมงเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น หนึ่งในสี่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ของ เวลาทำงาน ปกติ มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่เด็กๆครับให้รู้ไว้เลยนะคำว่าของแปลว่าคูณคำว่าของแปลว่าคูณ เวลาทำงานปกติจับใส่เข้ามาเลยครับเวลาทำงานปกติคือแปดครับ ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่คูณแปด สี่ไปตัดแปดหรือแปดหารด้วยสี่ได้สอง ชั่วโมง นั่นแปลว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ของเวลาทำงานปกติเนี่ยคือสองชั่วโมงหนึ่งในสี่ของเวลาปกติก็คือหนึ่งส่วนสี่คูณแปดเท่ากับสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไงโจทย์บอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยนะใช้เวลามากกว่าคนปกติอยู่เท่านี้ นั่นแปลว่าพี่ป๊อปเนี่ยโอ้โห วันวันบ้าสอนหนังสืออะไรกันเยอะแยะใช่ไหมครับแปลว่าพี่ป๊อปสอนหนังสือ วันละ แปดบวกกับไอ้สิ่งที่มันมากกว่าก็คือสอง แปลว่าพี่ป๊อปสอนหนังสือวันละสิบชั่วโมง หลายคนถามว่าหูพี่ป๊อปสอนหนังสือวันละสิบชั่วโมงไหวหรือครับต้องบอกว่าสบายๆอันนี้ต้องบอกจริงๆนะว่าสบายๆคือ อย่างช่วงเมื่อช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาเนี่ยตอนสอนคอร์สปิดเทอม ตารางเนี่ยถูกกำหนดไว้วันละแปดชั่วโมงแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็คือสอนวันละสิบก็สอนเกินไปไม่ไม่ซีเรียส ตั้งแต่เกิดมานะเด็กๆรู้ไหมว่าทำงานมายี่สิบปีไม่เคยเรียกเลยด้วยซ้ำว่ามันคือการทำงาน เรามองว่ามันเหมือน งานอดิเรกมากกว่า ทุกวันนี้สอนหนังสือไม่เคยรู้สึกว่ามันคือการทำงาน อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยพยายามหางานที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่การทำงาน อยากให้หาตรงนั้นให้เจอ และหนูจะมีความสุขมากๆจำไว้นะ อ่ะโอเค นั่นแปลว่าวันนี้พี่ป๊อปสอนหนังสือวันละสิบชั่วโมง โจทย์ยังไม่จบครับ โจทย์บอกว่าไง โจทย์บอกว่า ถามว่า ในหนึ่งสัปดาห์พี่ป๊อปสอนหนังสือเป็นเวลากี่ชั่วโมง อ๋อโอเค จบ เพราะฉะนั้น หนึ่งสัปดาห์ ก็จะสอน สิบ คูณด้วยเจ็ดถูกปะเพราะว่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน ก็คือเจ็ดสิบชั่วโมง ครับ ประมาณนี้ อย่าลืมนะเด็กๆว่าสิ่งที่พี่ป๊อปอยากจะฝากไว้ถึงพวกหนูก็คือพยายามหาอาชีพหรืองานที่หนูทำแล้วรู้สึกว่าหนูไม่ได้ทำงาน หนูกำลังทำสิ่งที่หนูรัก นั่นน่ะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจำไว้แล้วหนูจะอยู่ได้ยืนยาวที่สุดนะครับ โอเคนะ เรามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ